มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อาลัย สิ้นหลวงปู่ไพฑูรย์ ปภาโส เกจิชื่อดังมรณภาพ 27 พฤษภาคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พระครูเปี่ยมด้วยเมตตาและศรัทธาแห่งลุ่มน้ำชี หลวงปู่ไพฑูรย์ ปภาโส หรือที่ชาวบ้านรู้จักกันดีในนามของหลวงปู่ประคำทอง เจ้าอาวาสวัดมาลุวาคนาราม หรือที่ชาวบ้านรู้จักในนามของหลวงปู่ประคำทอง ที่ตำบลบ้านพลับพลา อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด ได้มรณภาพอย่างสงบ ในช่วงสายของวันเดียวกัน ขณะที่จำวัดอยู่ภายในกุฏิหลังจากฉันภัตตาหารเช้า สำหรับประวัติของหลวงปู่ไพฑูรย์ ปภาโส มีนามเดิมว่าลำพาย นามสกุลลำพาย เกิดเมื่อวันพุธแรม 6 ค่ำเดือน 7 ปีมะเสง ตรงกับวันที่ 3 มิถุนายน พ.ศ. 2496 ณ บ้านเกษมสุข ตำบลพลับพลา อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นบุตรของคุณพ่ออาจารย์สุนและคุณแม่บัวพันธ์ มีพี่น้องรวม 9 คน หลวงปู่เป็นบุตรคนที่ 4 ชีวิตทางโลกท่านเคยสมรสและมีบุตรชายหนึ่งคน ก่อนจะหันหลังให้ทางโลกมุ่งสู่ทางธรรม บวชเป็นเณรตั้งแต่ยังเล็ก และอุปสมบทเป็นพระภิกษุในเวลาต่อมา ด้วยจิตบารมีและพรหมวิหารธรรม ท่านได้ศึกษาคัมภีร์โบราณของพระฤาษีสี่ตน ซึ่งตกทอดมาจากพ่อใหญ่จานกุลตาของท่าน ผ่านอาจารย์เพชรคงและอาจารย์เพชรแก้ว ก่อนจะนำความรู้จากคัมภีร์นั้นมาพัฒนาตนและก็ชุมชนจนได้สร้างวัดสองเกลอที่กรุงเก่า ต่อมาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดมาลุวาคนารามจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต อาลัย หลวงปู่ไพฑูรย์ ปภาโส เกจิชื่อดังมรณภาพ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ